แต่เรามาฟังเรื่องของพลังจักรวาลกับพลังจิตนะเรื่องของพลังจักรวาลก่อนนะ พลังจักรวาลนั้นนะมันเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลก ที่มันหมุน ที่มันทำหน้าที่ร่วมกันอยู่ ดวงจันทร์นั้นหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบโลกเนี่ยเขาเราเป็นหน้าที่ของมัน โลกของเราก็หมุนรอบตัวเองแล้วการหมุนรอบตรงนี้มันก็เป็นหมุนรอบดวงอาทิตย์ นะมันก็เกิดพลังงานเกิดขึ้นแม่เหล็กกัน ขึ้นมา พลังงานจักรวาลนั่นมันก็เกิดเป็นพลังงานธรรมชาติ นี่เป็นวัฏจักร แห่งธรรมชาตินี่เขาเรียกว่าพลังงานจักรวาลที่มันมีอยู่ เรียกว่าพลังงานจักรวาลเกิดขึ้นแม่เหล็ก นะดูให้มันดีนะ เกิดขึ้นแม่เหล็กแล้วก็เกิดธรรมชาติขึ้น ในจักรวาลนี้ ที่บอกแล้วเมื่อกี้ว่า โลกของเรานั้น เนี่ยมันด้วยอำนาจของพลังงาน ที่มันทำงานร่วมกันระหว่างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลก มันต้องก่อเกิดธรรมชาติขึ้นในโลกนี้ สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในโลกนี้ นะที่บอกว่าธรรมชาติธรรมชาตินั่นเอง มันก็ด้วย อิทธิพล ของพลังงานจักรวาลนั่นเอง ระบบต่างๆมันก็เกิดขึ้น ทีนี้นี่ การหมุนเวียนเปลี่ยนไปของพลังงานจักรวาลเนี่ย ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปของธรรมชาตินั้น นะ ยังมีพลัง อีกพลังหนึ่งซึ่งมันทำงานร่วมกันอยู่ นะก็เกิดธรรมชาตินั้นน่ะ อิทธิพลของพลังงานจักรวาลนั้น สัตว์โลก ที่มันอยู่ภายใต้ของกฎธรรมชาตินั้น เนี่ย สัตว์ทั้งหลายน่ะเขาเรียกว่าดวงจิต สัตว์โลกนั้นน่ะคือสิ่งที่มีชีวิตที่มีจิตวิญญาณครอง ตัวนี้ มันก็เลยก่อเกิดวัฏจักร เกิดภพภูมิต่างๆ ขึ้น ในโลกนี้ นะ ส่วนพืชมันไม่มีพลังงานที่จะมาก่อเกิดภพภูมิ เพราะพืช มันเป็นไปตามธรรมชาติ ไปตามสัญชาตญาณของมันเพราะมันไม่มีจิตวิญญาณ ต้องเข้าใจนะตรงนี้นะ พืชมีแต่ชีวิต มีสัญชาตญาณ แน่ แต่มันไม่มีจิตวิญญาณ มันมีสัญชาตญาณ มีชีวิต นะมันก็เกิดดับเกิดดับของมัน ตาม เผ่าพันธุ์ของมันเอง ตามเยื่อตามเชื้อของมันเอง นะมันจะไม่มี คำว่าดีหรือเลวเข้ามาแทรกอะไรใดๆทั้งสิ้น แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ไม่มีคำว่าดีหรือเลวเข้ามาแทรกมัน มันเป็นไปตามธรรมชาติดั้งเดิมของมันเลย อันนี้แหละก็เรียกว่าธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในโลกนี้ มันก็ต้องอาศัยพลังงานของจักรวาลนั่นเอง นะที่พลังงานจักรวาลทำงานร่วม มันร่วมกันทำหน้าที่ แต่โลกของเรานั้นน่ะ มันเป็นธาตุน้ำ น้ำมันเป็นต้นกำเนิดของธรรมชาติ นี่คือพลังงานจักรวาลที่มันมีอยู่ ที่มันเกื้อกันอยู่ นะ แล้วคลื่นแม่เหล็กต่างๆที่มันทำงานอยู่เนี่ย มัน ทำให้ก่อเกิด สิ่งทั้งหลายทั้งปวงขึ้น นะโดยเฉพาะโลกของเราเนี่ย โลกของเราเนี่ย มันก็เลยก่อเกิด พลังจิต นะเนี่ย พอเข้าใจพลังงานจักรวาลนะ พอพลังงานจักรวาลมันทำงาน มันก็เป็นอยู่เช่นนั้นเองแต่ที่นี่ พลังจิตที่มันเกิดขึ้น นะมันเกิดจากสิ่งที่มีชีวิตที่มีจิตวิญญาณครอง เขาเรียกว่าสัตว์โลก โดยเฉพาะ มนุษย์ เนี่ยเริ่มต้น จุดกำเนิด ของพลังจิต เนี่ย ที่ มันมากขึ้น มันก็อยู่ที่มนุษย์เท่านั้นเองที่นี่ มนุษย์เนี่ย เป็นตัวแปรสำคัญแห่งพลังจิต นั่น ดูให้ดีเพราะมนุษย์ มีความโลภความโกรธความหลงมาก เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนี่เขาเรียกว่าพลังจิต มันมาก มันมากกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะมนุษย์เริ่ม ทำดีทำชั่ว ก็เริ่มเบียดเบียน เริ่มส่งเสริม เริ่มมีความรักมีความผูกพัน นี่คือสังคมมนุษย์ เพราะนั้นเริ่มมีกิเลสตัณหามากขึ้น เริ่มมีการยึดมั่นถือมั่นมากขึ้น นี่แหละมันก็เลยก่อเกิดพลังจิต อันรุนแรง ที่สลับซับซ้อน นะ แม้แต่ เรื่องของเวทมนต์คาถา ไสยศาสตร์มนต์ดำ ต่างๆก็เกิดขึ้นในมนุษย์เท่านั้นเอง เพราะมนุษย์นั้นเริ่มมีความกลัว พอเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเริ่มกลัวเริ่มมีทางหาทางออก เพราะมนุษย์ทั้งเจ้าเล่ห์ เขาเรียกว่าใช้ยุทธวิธีต่างๆมีความคิดนึกปรุงแต่งมากมายก่ายกอง นี่แหละ มันเริ่มมีการทำบุญ อยู่กับธรรมะดีธรรมะเลวมากขึ้น มนุษย์นี่มี เริ่มรู้จักนะเริ่มรู้จักดีรู้จักเลวอันนี้วิญญาณรู้ดีเลวเกิดขึ้น ในเมืองมนุษย์เห็นไหม พอดีดีมีเลวเกิดขึ้นเนี่ย มันถึงทำให้มนุษย์เนี่ย เริ่มสับสน เริ่มหาทางออกเริ่มมีความกลัว เพราะมนุษย์ เริ่มแข่งแย่ง พอทำความดีความเลวก็เริ่มสับสนแล้วเห็นไหมมองออกไหมล่ะ เพราะบาปบุญเกิดขึ้นเนี่ยในพลังงานพวกนี้ก็เลย สลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนไม่จบสิ้น เห็นไหมก็เริ่มหาทางออก มันถึงได้มี ระบบของหมอผีโลกของเทพ ก็เรียกว่าลัทธิต่างๆเกิดขึ้น ลัทธิพราหมณ์เกิดขึ้น ลัทธิโพธิสัตว์เกิดขึ้นลัทธิจักรพรรดิเกิดขึ้น มากมายก่ายกอง นี่ด้วยอำนาจพยายามสร้างอำนาจใส่ตัวเอง นี่แม้แต่มนตราต่างๆก็พยายามแสวงหา นะเพราะฉะนั้น มันก็เลยบ่มพลังจิต ใช้อำนาจของพลังจิตเนี่ย พลังจิตหมายถึงว่าอำนาจของสมาธิอำนาจของฌานอำนาจของญาณต่างๆไอ้คุณวิเศษต่างๆ พอกพูนมากขึ้นตอนเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันไม่ได้สะสมสิ่งเหล่านี้ มองออกไหมนี่คือแล้วเริ่มสะสมพลังจิตมากขึ้น นี่ทำเรื่องเหลวไหลมากขึ้น มันถึงได้มีภพภูมิต่างๆมากขึ้น นี่เขาเรียกว่าพลังจิต นะ พวก พอมันทำสิ่งเหล่านี้มากขึ้น พวกที่ทำชั่วทำบาปมากขึ้น มันก็เลยต้องมีเผ่าพันธุ์แยกจากมนุษย์ไปอีก เห็นไหม มันแยกออกไปจำแนกแยกสัตว์โลกออกมาเยอะมากทีเนี้ย เพราะพลังจิตเนี่ย มันก่อเกิดก่อกำเนิด สัตว์โลกขึ้นมาอีกมากมาย จากมนุษย์เนี่ย เริ่มแรกเดิมทีนั้นน่ะ จิตมันว่างอยู่ พอมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันก็ยังโง่อยู่ยังไม่เข้าใจอยู่มันเหมือนดั้งเดิมของมันน่ะ เพียงแต่ ความเป็นอยู่ของสัตว์เดรัจฉานนั้น มันอยู่ตามธรรมชาติของมัน ตามสัญชาตญาณของมัน ตามพลังงานที่มันมีอยู่ เท่าที่มันมีแต่พอเป็นมนุษย์แล้วนี่ มันเริ่มสะสมพลังจิต คิดมากฟุ้งซ่าน เริ่มหาทางออก เพราะมันเริ่มมีปัญญา นี่ก็ละ ความเป็นมนุษย์เริ่มรู้เริ่ม สะสม เริ่มหมักหมม พลังงานต่างๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะพลังจิต เรียกว่าฤทธิ์เดชต่างๆมันได้เกิดขึ้น เนี่ยเขาเริ่มสะสม เวทมนต์คาถาเริ่มแสวงหาเริ่ม แยกแยะ ดีเลว ออก เข้าใจไหมธรรมะดีธรรมะเลวเกิดขึ้นเห็นไหม พอมีสิ่งเหล่านี้เนี่ย จิตของมนุษย์ในแต่ละคนเนี่ยมันก็เลยมี จิตวิญญาณต่างๆเกิดขึ้นมากมาย มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับเดี๋ยวทำดีเดี๋ยวทำชั่ว เดี๋ยวทำบาปทำบุญอยู่อย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้น เนี่ยมันก็เลยต้องจำแนก แยกพลังงานออก ที่จิตที่เรามีเยอะแยะนี่แหละพลังจิตที่มันมีอยู่ในตัวเราเนี่ยแหละ พอมันมากขึ้นมากขึ้น มันก็เลยจำแนกแยกเผ่าพันธุ์ออก พวกบาปทั้งหลายมีความโกรธมากๆอิจฉาริษยาพยาบาทอาฆาตจองเวรมาก มันก็เลยต้องมีแดนนรกเอาไว้ เวลาตายไปจากโลกนี้ มันก็ได้มีที่ที่อยู่ตรงนั้น แดนของเขา เนี่ย ส่วนพวกที่ยังหลงอยู่ ยังไม่รู้จักดีจากเลวนี่ ไปตาม เขาว่ายังไงก็ไปตามนั้นมันก็เหมือนสัตว์เดรัจฉานนี่ที่จิตมันยังเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่มันก็หลงไปตามนั้นอันนี้เราเรียกว่า พลังจิตที่มันมีอยู่มันก็เป็นเช่นนั้น มันก็คืนสู่วิถีเดิมคือสัตว์เดรัจฉาน เนี่ย พวกเป็นที่มีแต่ความโลภ แต่ในขี้เหนียวพวกนี้เจ้าเล่ห์ เนี่ยมันไม่อยากให้ใคร มันก็กลายเป็นเปรต อันนี้เราก็ ภพภูมิของเปรตมันก็เกิดขึ้น เนี่ย มองให้ดีนะ เนี่ยภพภูมิของเปรต เนี่ยส่วนพวกที่ลักลอบพวกอะไรต่างๆเนี่ย หรือ ก็เหมือนใช้มายาใช้อะไรต่างๆอยู่ เนี่ยที่ ให้มั่งไม่ให้มั่ง หรือว่าใช้มนตราใช้อะไรต่างๆมันก็เป็นพวกอสุรกาย คือเราเปรตอสุรกายมันใกล้เคียงกัน เข้าใจจุดมันนะ นี่ มันใกล้เคียงกัน เพราะมันหน้าที่มันคล้ายๆกันจิตมันคล้ายๆกัน แต่เพียงแต่มันมีความเจ้าเล่ห์มันมีคาถาอาคมมีอะไรต่างๆมันให้อยู่แต่มันเจ้าเล่ห์ มันลักลอบ เนี่ย มันอยากได้แต่ของเขา เข้าใจไหมล่ะมันใช้กลยุทธ์ต่างๆที่จะ ยักยอกของเขา เนี่ย แล้วก็ ถ้ายังมีดีมีเลวอยู่มันก็เป็นมนุษย์นะนี่คือพลังจิตที่มันมีอยู่ อันนี้คือพลังงานที่มันเกิดขึ้นนะมองให้ดีนะ ส่วน ผู้ที่ คิดดีแล้วเกิดความละอายและเกรงกลัวต่อบาปก็เป็นเทพ นะนี่คือธรรมะดีที่เขาสะสมเอาไว้ บุญบารมีที่เขาสะสมเอาไว้มันก็ได้ไปอยู่ตรงนั้น นะส่วน ผู้ที่มีองค์ฌานมีฤทธิ์มีเดชต่างๆนะก็เป็นพรหม นะนี่คุณงามความดี ส่วน พลังจิตที่เขาใช้เวทมนต์คาถาต่างๆ ใช้อำนาจ สร้างคุณงามความดีอยู่ด้วยบ้าง แต่ว่าอำนาจอิทธิพล อำนาจ บารมีของตัวเองที่สะสมขึ้นมา เนี่ยเที่ยวข่มขู่ เหมือนเจ้าพ่อลักษณะของเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลทั้งหลาย พยายามขัดขวางคนอื่นไม่ให้ได้ดีเท่าตัวเอง มองออกไหมขัดขวางความดีของคนอื่นกลัวคนอื่นได้ดีกว่า อันนี้มันก็กลายเป็นพวกพญามารเพราะพวกนี้จะมีฤทธิ์มีอำนาจฌานญาณเกิดขึ้น เนี่ย พลังจิตพวกนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นพวกพญามารที่คอยขัดขวางอยู่ตลอดเวลา ขัดขวางคนที่จะ ดีกว่าตัวเอง มองให้เห็นนะ ระหว่างพรหมกับมารเนี่ย ฐานะใกล้เคียงกัน แต่จิตมันต่างกัน จิตที่ต่างกัน นะ พรหมเนี่ย พยายามสะสมความดีแต่ยังมีอัตตาที่สูงอยู่ เนี่ยทั้งพญามารทั้งพรหมนี่ล้วนแต่มีอัตตาที่สูงอยู่ อันนี้คือพลังจิตของเขา มองเห็นพลังจิตนะ บุญส่วนบุญบาปส่วนบาปพลังส่วนพลัง พลังจิตคือการหมักหมมให้มันเกิดอำนาจขึ้น อย่างเช่นองค์ฌานก็ดีองค์ญาณต่างๆก็ดีหรือว่าเวทมนต์คาถาที่มีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศนี่เขาใช้พลังจิตทั้งนั้น นะแม้แต่มนตราต่างๆมันก็ต้องใช้พลังจิต ในการทำ พิธีต่างๆหรือว่าทำให้พลังงานพวกนี้นี่ทำงานได้เต็มที่ นะ แล้วส่วนพุทธเจ้าของเราเนี่ยที่ตรัสรู้มาเนี่ยก็คือการหาทางออกให้กับสัตว์โลกทั้งหลายที่ยังมืดบอด ตั้งแต่พรหมลงมานี่คือยัง พลังเนี่ยยังไม่สูงพอที่จะออกจากกองทุกข์ได้ นะพระเจ้าของเราก็ตรัสรู้มานี่นั่นคือหนทางก็เรียกว่า เป็น โลกุตตรธรรม เป็นอนุตตรธรรมเป็น ธรรมที่ ธรรมจักร ชี้ทั้งสองด้านนั้นน่ะ ให้เห็นทั้งสองด้านทั้งปัญญาทั้งอวิชชา นะพระเจ้าแสดงนี่คือปัญญาล้วนๆให้ผู้ที่แสวงผู้ต้องการหลุดพ้นเดินทางตาม ไม่ได้บังคับขู่เข็นใคร เพราะว่า พุทธเจ้าของเราสอนตามความเป็นจริง กิเลสตัณหาของมนุษย์ พลังงานของมนุษย์พลังงานพลังจิตต่างๆเนี่ย มันอ่อนแออยู่ก็มีเข้มแข็งก็มี เนี่ยพระเจ้าต้องชี้ทางออกให้นะ นี่ทีนี้พลังจิตพลังงานทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกว่าพลังจิตเนี่ยนะก็ดูให้ดีนะ คลื่นพลังงานทั้งหมดเนี่ย สัตว์โลกนี่เป็นไปตามกรรม กรรมทั้งหลายที่สัตว์โลกทำเอาไว้ เนี่ยมันก็จะไปบรรจุอยู่ บนศูนย์กลางของจักรวาล เนี่ยที่ โลกเรามันห่อหุ้มอยู่ เนี่ยไอ้คลื่นแม่เหล็กทั้งหลายเนี่ย ที่อยู่บนโลกของเราไว้เนี่ย มันจะห่อหุ้ม แล้วมันจะดึงดูดเอาพลัง คลื่นกรรมต่างๆที่มนุษย์ได้สร้างไว้ คือมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยที่จะทำอะไร เกิดขึ้นเนี่ย มันต้องมี ตัวเจตนา ที่จะทำอะไร ทั้งดีทั้งเลว พอมีเจตนาปุ๊บ จิตดวงนี้มันก็จะ ไปบรรจุ ในคลื่นพลังงานของจักรวาล เนี่ยสร้างกรรมอะไรก็แล้วแต่ มันก็อยู่ในกรอบนี้แหละกรอบโลกของสัตว์โลกเนี่ย เพราะมนุษย์นี่ มีคลังสมองที่ปราดเปรื่อง นี่ดูดีๆนะนี่คือ ทุกอย่างมันเกิดจาก การนั่งสมาธิการเจริญภาวนา การพัฒนาจิต คือทำจิตให้ว่าง พอทำจิตให้ว่างแล้วนี่ แล้ว อย่างของเราเนี่ยเห็นได้เด่นชัดคือเราใช้ลมปราณเนี่ย ขับเคลื่อน ทำให้พลังงานสมองขึ้นสมองของเรานี่ แยกระหว่าง กายกับจิตออกจากกัน แยกการทำหน้าที่ชัดเจนขึ้น มันถึงได้เห็นพลังงานพลังจิต ที่ชัดมาก ทั้ง จิตในอดีต หรือว่าจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึก จิตสำนึกมันถึงได้เห็นชัดเจนขึ้น นี่แหละตัวนี้แหละมันเป็นพลังจิต ที่พิสดาร เนี่ยมันถึงไปเห็น กรรมต่างๆของสัตว์โลก ที่ทำอะไรเอาไว้ เพราะมันจะเปิดรับ กับศูนย์กลางของจักรวาล เนี่ยซึ่งพระพุทธเจ้าทำสิ่งเหล่านี้มาก่อน เนี่ยที่ไปเห็นคลื่นกรรมของสัตว์โลกอยู่ เนี่ยสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเนี่ย บรรจุกรรมของสัตว์โลกเอาไว้ เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นไปตามนั้น ตามกรรมที่ทำเอาไว้นี่ก็ละ พลัง ที่มันเกิดขึ้นจากการเจริญ สติ เจริญสมาธิ เจริญปัญญาจริงๆเนี่ย ไม่ได้แฝงไว้ด้วยตัณหา มันต่างกันนะ เราต้องดูให้ดีนะ พลังจิต ที่จะเกิดอานุภาพนี่ มันก็ต้องดูว่าเราใช้ประโยชน์อะไร เพราะพลังจิตเนี่ย เราใช้ไปทางไหน มันต้องมีศรัทธา มันต้องมีความเพียรสูง เนี่ยแล้วเรามุ่งนั่นมุ่งเน้นไปทางใด เนี่ยถ้าไปทางเสื่อม ทุกอย่างมันก็ล้วนแต่มีฤทธิ์หมด เนี่ยคือพลังจิตเนี่ยไม่ว่าจะไปทางเสื่อมหรือทางเจริญ ถ้าเรามีศรัทธาเรามีความเพียรจริง เข้าใจปะล่ะ เราไปทางชั่ว มันก็ไปอย่างรุนแรง ไปทางดี มันก็ไปได้อย่างสง่างาม เข้าใจไหมแต่ผลของมันเล่า ดูดีๆ ผลที่มันเกิดขึ้นเล่า ถ้าเราไปทางชั่วปุ๊บ เรา ก็จะติดอยู่ในสิ่งเหล่านั้น แล้วก็จมกับสิ่งเหล่านั้นเหมือนพญามารทั้งหลาย เหมือนอสูรทั้งหลาย เหมือนพรหมทั้งหลาย ถ้าเราติดปุ๊บจบเลย ในพลังเหล่านี้มันก็จะไม่สามารถออกจาก การเวียนว่ายตายเกิดหรือออกจากกองทุกข์เหล่านี้ได้เลย เห็นไหมเนี่ยพลังจิตมันก็อยู่อย่างเงี้ย เพราะเราไปผูกมัดเอาเอง เหมือนเราแสวงหานี่ ไปค้นคว้าสะสม แม้แต่ปรมาจารย์ทั้งหลาย ปราชญ์ทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วก็ยังหวง วิชาตัวเองอยู่ก็มี เนี่ยดูให้ดีนะ แม้แต่ฤาษีต่างๆนะที่ยังยึดติดอยู่สิ่งเหล่านี้ ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ เพราะมันออกจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เพราะมันยึดมั่นถือมั่น นะตัวยึดมั่นถือมั่นก็ทำให้ ต้องจมปักอยู่กับเนี่ยการเวียนว่ายตายเกิดอย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้น ดูให้ดีเนี่ย แต่ถ้าเราจะใช้พลังงานพลังจิตของเราเนี่ยที่จะ ล่วงล้ำจากธรรมชาติ มันต้องเดินตามพระเจ้าของเราใช้พลังอันสูงสุด สลัดตัดทิ้งทุกอย่างออกเห็นไหม นั่นแหละเนี่ยตัวพลังจิตนี่มันก็จะทำลายกิเลสตัณหาของเรา มองออกไหมตัวเนี้ยนี่แหละก็พลังจิต จะใช้ทำลายกิเลสตัณหา ทำลายอัตตา หรือจะใช้พอกพูนอัตตา มองเห็นไหม อย่างพราหมณ์ทั้งหลายมารทั้งหลาย เขาใช้พลังจิตเนี่ยเจริญธาตุเจริญขันธ์เจริญอัตตา เพื่อให้ ตัวเองมีอำนาจสูงขึ้น จะอยู่ได้ค้ำฟ้านี่เขามองนี่คืออวิชชาที่ครอบงำจิต ทั้งเทพทั้งพรหม ทั้งพญามารทั้งหลาย มองเข้าใจนะตรงนี้ ส่วนพุทธศาสตร์หรือว่าพุทธเจ้าของเราเนี่ย เจริญปัญญา ทำลายอัตตา ทำลายอวิชชา นี่ ตัด ทุกสิ่งทุกอย่างออกธาตุขันธ์ไม่มี เข้าสู่สุญญตาเห็นยัง ไร้อัตตาออกจากความเป็นอัตตาตัวตนไม่มี เห็นธาตุเห็นธรรมที่แท้จริงอย่างที่บอกเห็นไหมเห็นความจริงปรากฏขึ้น เห็นกองทุกข์เห็นความดับทุกข์แล้วออกจากทุกข์นั้น อย่างสิ้นเชิง อันนี้คือพลังจิตเหล่านี้ มันก็จะทำลายอัตตาตัวตนของเราออกทำลายอวิชชาออก ของเราออก นี่คือพลังจิตที่แก่กล้า มันต้องบ่มบารมีมานาน แล้วเราต้องเข้าใจในธรรมมากขึ้น ถ้าเข้าใจแล้วเราสลัด ถามว่ายากไหมก็ยากถามว่าง่ายไหมก็ง่าย มันอยู่ที่เราเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ถ้าเรามองเห็นธรรม เห็นตามความจริง เราก็สลัดออกนี่พลังจิตมันก็อยู่ตรงนี้ เราสลัดทุกอย่างออก มันก็จะทำให้การเป็นว่ายตายเกิดจบ เนี่ยดับความโลภความโกรธความหลง ดับความเป็นอัตตาของเราออก เนี่ยก็เรียกว่าทำลายอวิชชาสิ้น นะเพราะสัตว์โลกยังมีอวิชชาครอบงำอยู่แม้แต่เทพพรหมทั้งหลายมารทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสัตว์โลกทั้งหลาย เห็นยัง อันนี้เขาเรียกอวิชชาครอบงำอยู่ เนี่ยพลังจิตมันก็เลยควบคุม อยู่กับเรื่องนี้ อยู่กับอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แล้วก็พอกมันมากขึ้นมากขึ้นสะสมมันมากขึ้น อันนี้พลังเหล่านี้แหละ มันก็เลยทำให้สัตว์โลกอยู่กับกองทุกข์ เพราะฉะนั้น ถ้าพวกเรานักบวชเนี่ย เราต้องเดินตามพระเจ้าของเราเพื่อ ให้พลังเหล่านี้ พลังบุญ และพลัง แห่งการ ปฏิบัติธรรมของเรา สลัดตัดทิ้งทุกอย่างออก เพื่อเดินทางเข้าสู่นิพพาน ให้เห็นธรรมที่แท้จริงนะ ใช้ความเพียรเพื่อสลัด ไม่มีตัวตน นี่ทุกอย่างก็เป็นธรรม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 มองเห็นทุกอย่างเป็นธรรมะจบเลย นี่ไม่มีตัวเราไม่มีเขาอีก นั่นแหละเริ่มต้นจากความไม่มีเราไม่มีเขานี่แหละ นั่นแหละ แล้วทุกอย่างก็ปรากฏแล้วก็สลัดออกรู้เห็นปล่อยวางว่างสงบเย็นสบายความจริงปรากฏก็สักแต่ว่านี่แหละหนทางแห่งนิพพานก็จะเกิดขึ้น นะนี่คือพลังจิต ที่มันจะตรัสรู้ ที่เดินทางตามพุทธเจ้าของเรา ใช้พลังตัวนี้เพิ่มพูนพลังตัวนี้ เพื่อบ่มอินทรีย์ของเรา เพื่อให้ พลังงานพลังจิตของเราได้เข้มแข็งขึ้นไม่งั้นมันก็จะไหลไปตามกิเลสตัณหาของเราเอง นะการเวียนว่ายตายเกิดก็ไม่มีวันจบสิ้น นะ คงเข้าใจนะทีนี้ เข้าใจไหม